ปล่อยแล้วนะ
โอ้ยขึ้นไปนั่งแล้วมันไม่ได้ใจมันไป พี่ชอบมากเพราะตึกก็มีลูกเลยไม่เอาเดี๋ยวกลัวลูกตาม แต่ก็ไม่น่าสิ้น
เดี๋ยวเรา
ไม่หรอก นั่งหน่อย พูดกับลูก พูดกับพ่อ
ถ่ายรูปดู ลองถ่ายรูปดู รูปเนี้ยจะสวย
เมฆบัง
ใช่เมฆบังเนี่ยแต่ขอบเห็นไหมจะสวย
เดินบางที่
เวลานั่งแล้วขี้เกียจลุกเลย เวลานั่งแล้วขี้เกียจลุกเลยตอนเนี้ย
ฟุ้งอะที่เนี่ย ทำไมฟุ้ง
ส่งมาอย่างนี้ โปรตีนแอมเขย่าให้ กินพวกแคลเซียมเข้าไปว่า
ฟุ้งหรือฝุ่นหรืออะไรวะฝุ่น
หมอมันฟุ้ง
เขาจะโตอ่ะ
ไปนอนดีกว่า
ตามล่า
ไปยังไปดูนกฮูกต่
นกฮูกนกฮูกดีกว่าไปนกฮูก
มีเรื่องนี้โกงไว้งี้เหรอเนี่ย
เดี๋ยวมาเก็บเอาตรงศีรษะพอก่อนทาง
เฮ้ยไม่ถ่ายตรงนู้น
ออกแล้ว
อยากได้
ออกแล้ว
อยากได้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วถ้าขึ้นแล้วเขาจะเร็ว
แต่แสบตามากเลยตอนนี้ ขึ้นเร็วๆหน่อยดิเมื่อยมือแล้ว
อะไรนี่ก็ได้
ลองตั้งกล้อง
จะโดนหน้า
เอาแนวนอน
โอ้ย
แนวนอนแล้วก็เอาภาพเอาให้มืด ขึ้นไหนมันขึ้นโอเค
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เมฆที่สวยด้วยเมฆสีดำ
ต้องเมฆดำเหรอคะถึงจะสวย
ไม่เมฆขาวก็สวยครับ แต่ว่าเมฆมันมาอย่างเงี้ยต้องเอาเมฆดำดีกว่า จะสวยกว่าว่า เราตั้งกล้องไปเงี้ยมันจะย้อนแสง
ประมาณนี้เหรอคะ
ใช่ครับนี่สวย
นั่งปุ๊บหินหักเลยปุ๊บ
ถ้าเป็นกล้องนี้ก็จะสวย
ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วแสบตาแล้ว
เริ่มแสบแล้ว
เป็นเล็กเป็นเล็กเป็นคนโตชุดนอน
มึงแม่งพูดเหมือนอาจารย์ไปดูเด็กอะ
ขึ้นแล้วแต่มองไม่เห็น
เอามึงถ่ายกล้องมึงมองกล้องนี้มันก็บ้าแล้วเนี่ย
ไม่ใช่หน้าหนาวพอไง
ขึ้นแล้วมันจะขึ้นแล้ว บอกว่าอยากถ่ายไม่ใช่ลงไป
เที่ยวแต่ละโปรแกรมแต่ละจุดใช้เวลา
3 ชั่วโมง
มันจำตอน
5 ชั่วโมงก็มี
กด auto เลยมันจำเลย
ออกแต่เช้าตอนเย็นนู่นถึงก็มี
เขาไปไหนอ่ะอะไร
ลงแล้ว
แล้วมาแอบถ่ายพี่นะ เปลืองกล้องเหรอ มันเมมจะเต็ม
ชอบมากอ่ะคำนี้
อยู่ไกลไงมันกล้าพูดไง อยู่ใกล้โดนไปแล้วนะ
กดโฟกัสเลยโฟกัส ยอมยืนขนลุกขึ้น
ยอดตรงนี้ บ้านเขาเจอกันบ้าง แฟนเขาผ่าหลังมาเสร็จก็เลยไม่ได้ น้องก็ชอบน้องชอบ เนี่ยเหรอ โอ้โหเฮ้ย เรื่องนั่งไหนวะจำไม่ได้ กินอาหาร เราไม่ต้องเสียตังค์นะ
เดินหนีเลย
ไปซื้อเกลือน้ำปลา80 บาท
ที่สองเป็นกูเลยแหละ
พร้อมหรือยัง
เกลือน้ำปลาสูตรนี้
พร้อมที่จะถ่ายรูปหรือยัง
เนี่ยอัดไว้อยู่อัดไว้อยู่
ไม่จะสอยขึ้น จะสอยพระอาทิตย์ขึ้น
โอเค พร้อมพร้อมสอยเลย
ไอ้นั่นน่ะกล่องกระดาษอ่ะ
นู่นน่ะรวมมาอยู่นู่นเดี๋ยวค่อยมาเก็บ
สอยขึ้นมาเร็ว
ปล่อยไปดิ มันไม่มีลมใช่ป่ะ มันก็เลยไม่ปลิวใช่ป่ะ
ๆพี่หมีถ้าเราอยากไปตรงโน้นได้ปะ